เอาละครับถึงเวลาทำโทษนะครับก็คงเป็นเทปสุดท้ายของเขา
อย่ารับ
นะครับผม
รับแล้ว
นะฮะอย่ารับเราจะเอาบะหมี่กึ่งเนี่ยนะครับวางลงบนตัวของเขา
ครับ
แล้วก็เอาสันมือเนี่ยฟันลงมาให้ขาดแล้วน้องๆอาจจะมองว่าซาดิสก็ให้มองไปนะครับว่าเราซาดิสจริงๆไม่มองว่ามันเป็นสปอร์ต
อย่า
เปิดแล้ว
ไอ้เขา
ปิดแล้วดี save ไว้แล้ว
ไม่เอา
ไปแล้ว
คนดูต้องให้อย่าดีทำไมล่ะคนดูทั่วประเทศ
ไม่เวลาเวลาเราแบบบีบแบบลงเช็คลมยาง
วางเลยเหรอ
มาแล้ว
เฮ้ยพลังโซ่ลิ้น
เดี๋ยวคุณโจเดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเข้ามาทางจีนแพ้เราที่แบบขอหนักๆ
หนักอะไรเรา
อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะ
ดิ้นดิ้นดิ้นตีแล้ว ยังไม่ได้ดิ้นเลย
เอาให้ขาด
ยังไม่ได้ดิ้นเลย
เอาให้ขาด
ไอ้บ้า
เอาให้ขาด
ไอ้บ้า
หนึ่ง
อย่า
สองสาม
เดี๋ยวเราอ่ะ
ผมซ้อมเลยลงลงลง
ขอมันจริงเนี่ย
ว้าว นี่นี่ สี่ส่วน
หนึ่งสองสาม
ว้า แดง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 
เอาเสียตาเสียแล้ว
แดงมันเจ็บ
เหลืออีกสองคน
คมเลยเนี่ย
เหลืออีกสองคน
ไปจับไว้จอจับหัวไว้
เอาผมจะไว้จะไว้
เสียเอาเสียแล้ว
เหลืออีก สองคน
ยังไม่หมด
ไม่ต้องล็อกอะไม่มีแรง หมดหมดแล้ว หมดพลังแล้ว
ไม่หมด
เดี๋ยว
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เขาพี่เขาเจ็บ
เออ
พี่เขาเจ็บพี่เขาเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เราเราจะเป็นต้องเอาน้ำมันไปลองก่อนอ๋อเหรอน้ำมันลองก่อนจะได้จะได้จะได้แบบ
ใช่ใช่
ไม่เจ็บมาก
แห้งต้องกิน
ลองยังไงนะ
นี่เหรอ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
อย่า
จะลงจะลง
อาบน้ำมัน
เอาไว้ทาไว้ทาไว้ก่อนทาไว้ทาไว้ให้ได้พื้นที่
โอ้โห
ให้ได้พื้นที่ที่จอหอมมากหอมมากทาให้ได้พื้นที่ทาให้ได้พื้นที่
โอ้ย
โอเค
โอ้ยลื่นลื่น
เหนียวน้ำมันเหนียวน้ำมันเหนียวน้ำมันเหนียว
มันกับเหนียว
ไม่ไปไม่ไป
ไปทำกับเมียที่บ้านไป
มันเป็นวิชาจริงที่ผมเรียนมาผมเรียนมาวิชานี้
ไปทำกับเมียไปทำกับเมียแกมา
เดียว
ไอ้บ้า
หนึ่งสอง
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว ถ้าคิดว่านี่หมดแล้วล่ะก็
หมดแล้ว
ยังเหลืออีกหนึ่งคน
โอ้ยแก้วยาวมาแล้ว
กับจอมยุทธสุดยอดอย่างผม
อ่า
ผมเนี่ยตอนเนี้ยผมหิ้วยี่ห้อที่คุณทำกันไม่ได้
อะไรอ่ะ
ผมก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งมา
อ่า
นะครับแต่เป็นแบบ
มา มาม่านี่
แต่เป็นแบบควิกครับควิกครับ
มาม่า มาม่ามาม่า
เดี๋ยวพูดอะไรนะ
อะไรนะ
พูดอะไรนะ
เอาควิกควิกควิก
อ๋อ
เอาปิดไว้การอุจจาระก่อนปิดไว้การอุจจาระ
ไม่ต้องปิดเซียน
ทำไม
ตอนนี้นะครับครับ
ครับผม
ผมจะ ผ่าให้หักเลยโอ้โหผมเรียนมาคอปหลังเซียนนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับ มันเป็นทรงสูงนะครับพี่
อะไร
เราขาดได้เลยครับ
เอาเหรอ
ตรงนี้เนี่ย
อ่า
เปื้อนแล้ว
จ้า
อย่าไปซ้ำครับเอาตรงที่สะอาดสะอาดดีกว่า
เอาดีดีดี ไอ้บ้าอย่า ตายดิ
อุ้ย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 มันวางไม่ได้
วางไม่ได้
เพราะว่ามันเริ่มสู้แล้ว ไม่ใช่
อะไร
มันพื้นพื้นมันไม่เรียบเราต้องเอาพื้นมาวางก่อน
ไอ้บ้าโอ้ย
อ่ามาฮะมา นะครับแล้วเราก็เริ่มด้วยน้ำมันเจียวนะฮะ
พอแล้ว
ลงไปนะครับ
พอแล้ว
น้ำมันเจียว
ไอ้บ้า
นะครับผมนี่
โอ้โห
เขาดีขนาดไหน
ทำไม
ครับแถมกุ้งไว้กินด้วย กินกันเลยเลยลอยกุ้งลงไปเลย
เอา
แล้วแน่นอน
ไม่
กับสารเพิ่มความอร่อยอะไรครับอร่อยจริงๆนะครับวันนี้
กิน ไม่กิน
อ่า
อ้ามอ้าม โอ
เฮ้ยพี่รู้ป่ะพี่รู้ป่ะเอาจริงๆนะ
้ โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยหอมเอารู้ป่ะเอาจริงๆนะถ้ามันผสมกับน้ำแบบนี้นะ
นะ
อ่า
แบบ
นี่ผมจะบอกว่า
ครับ
กินแบบ snack snack เนี่ยอ่าอร่อยมากอ่า
ครับ อ่า
พร้อมพร้อม
พี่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  ผมดีใจจริงที่ผมไม่แพ้ ผมดีใจแบบตอนแรกนึกว่าแบบมาม่าจับบนตัวแต่อย่างนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไอ้อะไร
อันนี้หนักมาก
หนักมาก
เดี๋ยวครับมันมันเริ่มแสบครับ
หนักมาก
เดี๋ยวครับ
หนักมากเหมือนสั่งร้านที่สองไงไม่รู้
เดี๋ยวครับเออควิกแสบครับแสบแสบ
ครับผม
โอ้
จริงครับ
พร้อมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหงื่อเหงื่อดู ดูเหงื่อตรงนี้นะครับโอ้
มันแสบจริงครับ
พร้อมนะครับ
อะไรนี่ไง
พร้อมนะครับครับหนึ่งผมเอาจริงนะครับผมพลาดกุ้งไม่เคยเล่นกับใครอยู่แล้วนะครับ
ครับอะไรครับคุณ
หนึ่
หนึ่งสอง
ง
เฮ้ย กล้องสูงกล้องสูงโอเคกล้องสูงกล้องสูงกล้องสูง
เร็วเร็วเจ๊
กล้องสูงไว้กล้องสูงไว้หนึ่งสอง
เจ๊
ไม่ขาดไม่ขาดไอ้เล่ซ้ำ ไม่ขาด ไม่ขาด
ได้แล้ว
อ๋อ
ผ่านชีวิตแล้ว
อ่าเรียบร้อย อ้าวเราเรายืนเป็นพิธียืนทำพิธียืนทำพิธี
มาครับ
กับรายการรีวิวเกมที่คนดูเยอะที่สุดในประเทศไทยครับครับไม่ได้พูดเล่นๆอันนี้ของจริง
ทำจริง
นะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีเรตติ้งที่ดีจริงเพราะว่าพี่สองผมคุณโจและเซียนเนี่ย
ครับ
เราทุ่มเท
ครับเด็กทักตลอดครับนะครับผม
เราทุ่มเทดูสิครับดูความทุ่มเทของเรา
คนเจ็บเลย
รายการสุดยอดอย่างนี้มีอยู่รายการเดียวครับรายการรีวิวเกมที่ดีที่สุดในประเทศไทย
วันนี้คือรายการ
เทค ไอสวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจ็บจริง
ทิชชู่
พอแล้ว
ทิชชู่เช็ดทิชชู่อยู่ไหน
สั่งละ
ฮ่า
โคตรเจ็บเลยอะ
สั่งลา